ลำดับต่อไปจะนำเสนอคำศัพท์ภาษาสันสกฤตเกี่ยวกับอวัยวะของร่างกาย ชรีรัสยะอังคานิ ชรีรัสยะอังคานิ อวัยวะของร่างกาย ชิระ ชิระ ศีรษะหรือหัว เนตระ เนตระ เนตร หรือดวงตา ชโรตระ ชโรตระ หู นาสิกา นาสิกา จมูก มุขะ มุขะ ปาก ดันตะ ดันตะ ฟัน ชิหวา ชิหวา ลิ้น หัสตะ หัสตะ มือ อังกุลี อังคุลี นิ้วแม่มือหรือนิ้วมือ นักขะ นักขะ เล็บมือ กันทะ กันทะ คอ อุดระ อุดระ ท้อง อูรุ อูรุ ขาอ่อน ปาดะ ปาดะ เท้า ลำดับต่อไปจะนำเสนอคำศัพท์ภาษาสันสกฤตเกี่ยวกับชื่อต้นไม้ วริกชะ วริกชะ ต้นไม้ อามระวริกชะ อามระวริกชะ ต้นมะม่วง ตาละวริกชะ ตาละวริกชะ ต้นตาล ปะนะสะวริกชะ ปะนะสะวริกชะ ต้นขนุน กะดลีวริกชะ กะดลีวริกชะ ต้นกล้วย นยโครทวริกชะ นยโครทวริกชะ ต้นไทร สาละวริกชะ สาละวริกชะ ต้นสาละ อัชวัตถวริกชะ อัชวัตถวริกชะ ต้นอัศวัตถะ นาริเกละวริกชะ นาริเกละวริกชะ ต้นมะพร้าว นิมบูกะวริกชะ นิมบูกะวริกชะ ต้นมะนาว นารังคะวริกชะ นารังคะวริกชะ ต้นส้ม คำศัพท์ภาษาสันสกฤตเกี่ยวกับผลไม้ กดลีพละ กล้วย กดลีพละ กล้วย นารังคพละ ส้ม นารังคพละ ส้ม นิมบูกพละ มะนาว นิมบูกพละ มะนาว ดราคฉาพละ องุ่น ดราคฉาพละ องุ่น ปะนสะพละ ขนุน ปะนสะพละ ขนุน อามระพละ มะม่วง อามระพละ มะม่วง ดาดิมะพละ ทับทิม ดาดิมะพละ ทับทิม อนาสะพละ สับปะรด อนาสะพละ สับปะรด บหุบีชพละ ฝรั่ง บหุบีชพละ ฝรั่ง นาริเกละพละ มะพร้าว นาริเกละพละ มะพร้าว มธุกรกตีพละ มะละกอ มธุกรกตีพละ มะละกอ ลำดับต่อไปจะนำเสนอคำศัพท์ภาษาสันสกฤตเกี่ยวกับชื่อดอกไม้ ปุชปะ ปุชปะ ดอกไม้ กัมมละ กัมมละ ดอกบัว ชปากุสุมะ ชปากุสุมะ ดอกชบา คุลาวะปุสปะ คุลาวะปุสปะ ดอกกุหลาบ มัลลิกา มัลลิกา ดอกมะลิ สูรยกานติ สูรยกานติ ดอกทานตะวัน ลำดับต่อไปจะนำเสนอคำศัพท์ภาษาสันสกฤตเกี่ยวกับสัตว์สี่เท้า คำว่าสัตว์สี่เท้าตรงกับภาษาสันสกฤตว่า จตุสปาดะปสุ จตุสปาดะปชู แปลว่า สัตว์สี่เท้า มีดังต่อไปนี้ กุกกุระ กุกกุระ สุนัข มารชาระ มารชาระ แมว เทนุ เทนุ แม่โคนม กะจะ กะจะ ช้าง มริคะ มริคะ เนื้อหรือกวาง หรินะ หรินะ กวาง สิมหะ สิมหะ สิงห์ หรือสิงโต วานระ วานระ วานร หรือลิง มูชกะ มูชกะ หนู วยาคระ วยาคระ เสือ อุสตระ อุสตระ อูฐ พัลลูกะ พัลลูกะ หมี ชะชะ ชะชะ กระต่าย คารดาภา คารดาภา ลา อัชวะ อัชวะ ม้า วราหะ วราหะ หมู ชริคาละ ชริคาละ สุนัขจิ้งจอก วริกะ วริกะ หมาป่า ลำดับต่อไปจะนำเสนอคำศัพท์ภาษาสันสกฤตเกี่ยวกับสัตว์ปีก สัตว์ปีกภาษาสันสกฤตใช้คำว่า ปักชิน ปักชิน แปลว่าผู้มีปีก ได้แก่สัตว์ต่างๆดังต่อไปนี้ ฮัมสะ ฮัมสะ หงส์ มยูระ มยูระ นกยูง โกกิละ โกกิละ นกดูเวา ชุกะ ชุกะ นกแก้ว กากะ กากะ กา กุกกุตะ กุกกุตะ ไก่ตัวผู้ กุกกุตี้ กุกกุตี้ แม่ไก่ กะโปตะ กะโปตะ นกพิราบ อุลูกะ อุลูกะ นกฮูก บักกะ บักกะ นกกระเรียนหรือนกกระสา จัตตกะ จัตตกะ นกกระจอก ลำดับต่อไปจะนำเสนอคำศัพท์ภาษาสันสกฤตเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตอื่นๆ คำว่าสิ่งมีชีวิตตรงกับภาษาสันสกฤตว่า ปราณิน ปราณิน แปลว่า ผู้มีลมปราณหรือผู้มีลมหายใจ ประกอบไปด้วยสัตว์ต่างๆ ดังตัวอย่างต่อไปนี้ มันดูกะ มันดูกะ กบ มัตสยะ มัตสยะ ปลา กูรมะ กูรมะ เต่า มักกะระ มักกะระ จระเข้ สรปะ สรปะ งู กรกตะ กรกตะ ปู คริหโคธิกา คริหโคธิกา จิ้งจก หรือตุ๊กแก วริชจิกะ วริชจิกะ แมงป่อง มักชิกา มักชิกา แมลงวัน มะชกะ มัชกะ ยุง มัทุกระ มัทุกระ ผึ้ง ปิปีลิกา ปิปีลิกา มด ลำดับต่อไปจะนำเสนอคำศัพท์ภาษาสันสกฤตเกี่ยวกับสีต่างๆ คำว่าสีตรงกับภาษาสันสกฤตว่า วรณะ วรณะ มีสีต่างๆ ดังตัวอย่างต่อไปนี้ กฤษณะ กฤษณะ สีดำ ชเวตะ ชเวตะ สีขาว ปีตะ ปีตะ สีเหลือง หริตะ หริตะ สีเขียว กชายะ กชายะ สีส้มหรือสีเปลือกไม้ ปาตละ ปาตละ สีกุหลาบหรือสีชมพูแดง นีละ นีละ สีน้ำเงิน รักตะ รักตะ สีแดง ต่อไปจะนำเสนอคำศัพท์ภาษาสันสกฤตเกี่ยวกับรส คำว่ารสหรือรสชาติตรงกับภาษาสันสกฤตว่า รสะ รสะ ประกอบไปด้วยรสต่างๆดังนี้ครับ มธุระ มธุระ รสหวาน กชายะ กชายะ รสฝาด กตุ กตุ รสเผ็ด อัมละ อัมละ รสเปรี้ยว ติกตะ ติกตะ รสขม ลวนะ ลวนะ รสเค็ม ลำดับต่อไปจะนำเสนอคำศัพท์ภาษาสันสกฤตเกี่ยวกับยานพาหนะที่ใช้ในการเดินทางนะครับ การยานะ การยานะ รถยนต์ ชักกตะ ชักกตะ เกวียน วิมานะ วิมานะ เครื่องบิน โลกยานะ โลกยานะ รถบัสหรือรถโดยสาร ตริจักริกา ตริจักริกา รถสามล้อ เนากา เนากา เรือเล็ก มหาเนากา มหาเนากา เรือใหญ่ ลำดับต่อไปจะนำเสนอคำศัพท์ภาษาสันสกฤตเกี่ยวกับบ้าน คริหะ คริหะ บ้านเรือน พิติ พิติ กำแพง หรือฝาบ้าน ชดิ ชดิ หลังคา อิสติกา อิสติกา อิฐ ดวาระ ดวาระ ประตูหรือทางเข้า กวาตะ กวาตะ บานประตู วาตายนะ วาตายนะ หน้าต่าง โสปานะ โสปานะ บันได มหานสะ มหานสะ ครัว โภชนปีฐะ โภชนปีฐะ โต๊ะอาหาร อาสันดะ อาสันดะ เก้าอี้ มันจะ มันจะ เตียง อุปวนะ อุปวนะ สวน สนานะชาลา สนานะชาลา ห้องอาบน้ำ เชาจาลยะ เชาจาลยะ ห้องสุขา ลำดับต่อไปจะนำเสนอคำศัพท์ภาษาสันสกฤตเกี่ยวกับโรงเรียนหรือสถานศึกษานะครับ ปาฐชาลา ปาฐชาลา โรงเรียน โดยปกติหมายถึงโรงเรียนระดับประถมนะครับ วิทยาลัย วิทยาลัย โรงเรียน โดยปกติหมายถึงโรงเรียนระดับมัธยมครับ มหาวิทยาลัย มหาวิทยาลัย หมายถึงสถานศึกษาที่จัดการเรียนการสอนบางสาขาวิชา ซึ่งตรงกับภาษาอังกฤษว่า college เทียบกับบ้านเราคือวิทยาลัย วิชววิทยาลัย วิชววิทยาลัย หมายถึงสถานศึกษาที่จัดการเรียนการสอนทุกสาขาวิชาหรือหลากหลายสาขาวิชา เทียบกับภาษาอังกฤษคือ University หรือเทียบกับบ้านเราก็คือมหาวิทยาลัย ตัวอย่างการใช้คำว่าวิชววิทยาลัย เช่น การเรียกชื่อมหาวิทยาลัยพาราณสีว่า กาชีฮินดูวิชววิทยาลัย หรือ Banaras Hindu University ในภาษาอังกฤษนะครับ อัธยาปกะ อัธยาปกะ ครูผู้ชาย อัธยาปิกา อัธยาปิกา ครูผู้หญิง อาจารยะ อาจารยะ อาจารย์ ชาตระ ชาตระ นักเรียนผู้ชาย ชาตรา ชาตรา นักเรียนผู้หญิง วยาคยาสถานะ วยาคยาสถานะ ห้องเรียน หรือห้องของโรงเรียน อุดปีธิกา อุดปีธิกา โต๊ะเรียน อาสันดะ อาสันดะ เก้าอี้ กฤษณพลกะ กฤษณพลกะ กระดานดำ สิโตปละ สิโตปละ ช็อก ปุสตกะ ปุสตกะ หนังสือ ปุสตกาลยะ ปุสตกาลยะ ห้องสมุด อักชระ อักชระ อักษรหรือตัวหนังสือ อังกณี อังกณี ดินสอ เลขณี เลขณี ปากกา สยูตะ สยูตะ กระเป๋า หรือถุง ลำดับต่อไปจะนำเสนอคำศัพท์ภาษาสันสกฤตเกี่ยวกับบุคคลในครอบครัว ปิตริ หรือปิตา หมายถึงบิดาหรือพ่อ มาตริ หรือมาตา หมายถึงมารดาหรือแม่ ปิตามหะ ปิตามหะ ปู่ หมายถึงพ่อของพ่อ ปิตามหี ปิตามหี ย่า หมายถึงแม่ของพ่อ มาตามหะ มาตามหะ ตา หมายถึงพ่อของแม่ มาตามหี มาตามหี ยาย หมายถึงแม่ของแม่ ปิตริวยะ ปิตริวยะ ลุง หรืออาผู้ชาย หมายถึงพี่ชายหรือน้องชายของพ่อ ปิตริสวัสริ ปิตริสวัสริ ป้า หรืออาผู้หญิง หมายถึงพี่สาวหรือน้องสาวของพ่อ มาตุละ มาตุละ ลุงหรือน้าชาย หมายถึงพี่ชายหรือน้องชายของแม่ มาตุลานี มาตุลานี ป้าหรือน้าสะใภ้ หมายถึงภรรยาของลุง หรือภรรยาของน้าชาย อัครชะ อัครชะ พี่ชาย อัครชา อัครชา พี่สาว อนุชะ อนุชะ น้องชาย อนุชา อนุชา น้องสาว ปุตระ ปุตระ บุตร หรือลูกชาย ปุตรี ปุตรี บุตรี หรือลูกสาว เปาตระ เปาตระ หลานชาย เปาตรี เปาตรี หลานสาว